สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ วันนี้วันพุธแล้ว สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 15 หน่วยอาชีพในฝัน วันที่ 8 กันยา 2564 โรงเรียนมารีพิทักษ์ จัดทำโดยคุณครูนริศรายาสาชัย ครูนุชนี่เองค่ะ พบกันอีกครั้งกับการเรียนออนไลน์ของเรานะคะเด็กๆ เช้านี้เด็กๆตื่นนอนมาด้วยความสดใส และฝันดีไหมคะเมื่อคืนคุณครูนอนหลับฝันดีมากเลย เพราะคุณครูต้องรีบนอนเพื่อตื่นขึ้นมาทำคลิปการสอนดีๆให้กับเด็กๆค่ะ สาระการเรียนรู้หน่วยอาชีพในฝัน สถานที่สำคัญนะคะ เราเรียนไปแล้วนะคะ วันที่ 1 ก็คือวันจันทร์เราเรียนไปแล้วนะคะ สถานที่สำคัญ 2 อาชีพเราเรียนไปแล้วนะคะ 3 หน้าที่วันนี้ล่ะค่ะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของอาชีพต่างๆนะคะ 4 การให้ความร่วมมือ 5 การดูแลสิ่งแวดล้อม ทั้งหมดนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ภายในสัปดาห์นี้นะคะ แต่วันนี้เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของอาชีพกันก่อนค่ะ ทบทวนเรื่องอาชีพ ชื่อของอาชีพต่างๆมาดูกันเลย ภาพแรก คนนี้คือใครคะ คุณครู คุณครู อาชีพคุณครู พูดตามอาชีพคุณครู teacher ครูต่อไป อาชีพต่อไปนะคะ doctor หมอ doctor หมอ อาชีพที่ 3 soldier ทหาร soldier ทหาร อาชีพที่ 4 police ตำรวจ police ตำรวจ ต่อไปนะคะ singer นักร้อง singer นักร้อง และอาชีพสุดท้าย chef คนทำอาหาร chef คนทำอาหาร แต่ละอาชีพเป็นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ สามารถมีอาชีพที่คุณนุชยกตัวอย่างมาให้ได้หมดเลยค่ะ เรามาเรียนรู้คำคล้องจองเกี่ยวกับอาชีพต่างๆนะคะ เด็กๆพูดตามคุณนุชนะคะ แต่ละบรรทัดคุณนุชจะพูด2รอบแล้วเด็กๆก็พูดกับคุณนุชได้เลยนะคะ เริ่มนะคะคำคล้องจองอาชีพต่างๆ คุณหมอรักษาคนป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง นี่ค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ คุณหมอรักษาคนป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง นี่ค่ะ เราจะเข้าสู่หน้าที่ของอาชีพกันแล้วนะคะ พร้อมหรือยังคะ ไปเลยค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้หน้าที่ของแต่ละอาชีพนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อาชีพคุณครูนะคะ teacher ครู อาชีพคุณครูมีหน้าที่สอนเด็กๆ อบรมเด็กๆ ให้มีความรู้ ให้เป็นเด็กดี ให้รู้หน้าที่ สอนเด็กๆในการเขียนในการอ่านที่โรงเรียนนะคะ อาชีพที่สองสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือ doctor หมอ อาชีพหมอเป็นอาชีพที่รักษาคนป่วยนะคะ รักษาคนป่วยคนเจ็บคนไข้ที่มาโรงพยาบาลนะคะ คุณหมอก็จะทำการรักษาตรวจร่างกายให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ นี่คือหน้าที่ของคุณหมอ ต่อไปทหารมีหน้าที่ปกป้องประเทศชาตินะคะ ปกป้องประเทศชาติให้พ้นจากอันตราย ไม่ให้โจรไม่ให้ผู้ร้ายหรือคนที่ไม่หวังดีต่อประเทศของเราเข้ามาทำลายเข้ามาครอบครองประเทศของเรานะคะ ทหารจะอยู่ดูแลปกป้องประชาชนทุกคนเลยค่ะตำรวจมีหน้าที่จับโจรผู้ร้ายเข้าไปขังในคุกที่สถานีตำรวจนะคะ และช่วยให้การจราจรบนท้องถนนนั้นปลอดภัยสะดวก และก็ช่วยดูแลประชาชนทั่วไปทั้งหมดเลยค่ะ หน้าที่ของคุณตำรวจก็คือจับโจรผู้ร้ายนะคะ ช่วยเหลือประชาชนในยามที่เดือดร้อนนะคะ นี่คือหน้าที่ของคุณตำรวจ ต่อไปค่ะ ชาวนา หน้าที่ของชาวนาก็คือปลูกข้าวนะคะ ปลูกข้าว ผลิตข้าวให้เราทุกคนทาน ฉะนั้นเด็กๆรู้ไหมคะ ชาวนาเนี่ยกว่าจะผลิตข้าวออกมาได้ลำบากแล้วก็ยากมากนะคะ ฉะนั้นเวลาที่เด็กๆทานข้าวจะต้องทานข้าวให้หมดทุกเม็ดนะคะ เพราะข้าวเนี้ยผลิตยากและก็เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของชาวนาที่เขาทุ่มเททุ่มใจให้กับเมล็ดข้าวทุกเมล็ดเพื่อให้ออกมาสวยงามมีประโยชน์มากที่สุดสำหรับคนรับประทานนะคะ สำหรับสาระการเรียนรู้ในวันนี้ที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปเกี่ยวกับหน้าที่ต่างๆนะคะ ทุกหน้าที่ พระเยซูเจ้าทรงสอนให้เรา รักในหน้าที่ รักในอาชีพที่เราทำนะคะ คุณครู คุณหมอ ตำรวจ ทหาร แม้แต่ชาวนาทุกคนล้วนแล้วมีแต่ความรัก รักในหน้าที่ของเขา เพราะถ้าเกิดความรักแล้ว เราก็จะสามารถทำทุกอย่างด้วยหัวใจนะคะ ทำทุกอย่างเต็มที่ เพราะเรารักในสิ่งที่เราทำนั่นเองนะคะ และความกตัญญูรู้คุณต่ออาชีพต่อหน้าที่ของเรานั้นส่งต่อถึงคุณพ่อคุณแม่ของเรา เมื่อเรารักในหน้าที่ความดีต่างๆ ก็จะส่งไปถึงคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ก็จะชื่นใจ และมีความสุขกับสิ่งที่เราทำนะคะ อาชีพต่างๆนั้น ควบคู่ไปกับความรักและความกตัญญูรู้คุณที่เรามีต่อทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของอาชีพต่างๆกันไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนกลับไปทบทวนอีกครั้ง แล้วพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ในเรื่องของอะไรคะ ในเรื่องของการให้ความร่วมมือนะคะ ทำไมเราต้องเรียนรู้เรื่องนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้กันค่ะ ให้เราติดตามชมครูนุชได้ที่เพจของโรงเรียนนะคะ หรือในไลน์ของเรานะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย